สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมPITOJUNGนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนมาดูเว็บแบบฟรีๆในการทำ Affiliate Marketing นะครับว่าทำยังไงเราถึงจะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทางเว็บจะ feedback มาให้กับเราทุกเดือนทุกเดือนนะเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับเว็บนี้นะครับเป็นเว็บฟรีที่เพิ่งเปิดออกมาเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกเนี่ยมันก็จ่ายมาดีมากๆนะครับก็มีการปรับปรุงนะครับแล้วก็เปิดกลับขึ้นมาใหม่นะครับรูปแบบหน้าตาใหม่นั่นเองนะครับวิธีการทำงานนะครับเมื่อเราสมัครเข้ามาเป็น ไอ ดี ของเรานะครับเราจะได้รับ ยู อาร์ แอล หรือ ไอ ดี ของเรานะครับไว้ในการที่จะเอาไปทำนะครับเพื่อที่จะรับรายได้นะเพื่อนๆเพื่อที่จะยืนยัน ไอ ดี ต่างๆแล้วก็จะมีรายได้เข้ามาหรือ feedback เข้ามาใน affiliate ของเรานั่นเองนะครับเป็นยังไงนั้นนะครับไปดูกันนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับเรามี Facebook ใช่ไหมเราสามารถที่จะนำลิงก์ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะไปแปะไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับ ยู อาร์ แอล เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้นะครับ Twitter นะครับเราก็สามารถที่จะไปแปะไว้ได้หรือกลุ่ม ไลน์ แอดต่างๆหรือกลุ่ม ไลน์ ต่างๆนะครับของเรานั่นเองเราสามารถที่จะนำลิงก์นะครับไปแปะไว้ได้นะครับวิธีการสมัครก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูขั้นตอนวิธีการสมัครนะเพื่อนๆว่าสมัครง่ายๆนะครับแล้วก็ทำงานยังไงอย่างที่ผมพูดมานะเพื่อนๆทำงานกับเครื่องมือนี้ที่ผมได้แนะนำไปนะครับต่อมานะครับเป็นอีกเครื่องมือนึงเราสามารถที่จะเอาไปนะครับแปะในเว็บของเราได้นะครับหรือเอาไปแปะเป็นทำสื่อโฆษณาในเว็บบล็อกของเราได้เพื่อที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย่นระยะเวลาในการถอนได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการสมัครนะครับช่องแรกนะครับให้ใส่ชื่อจริงของเราตามด้วยนามสกุลนะครับย้ำนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนแล้วก็วันเกิดนะครับแล้วก็เพศของเรานะครับให้เลือกด้วยนะครับทีนี้เลือกประเทศมันก็จะมีประเทศมาให้เราเลือกนั่นเองนะเพื่อนใส่ข้อมูลนี้ให้ครบนะครับตั้งรหัสขึ้นมา password แล้วก็ confirm password หรือรหัสผ่าน I agree นะครับคุณยอมรับเงื่อนไขหรือนโยบายกฎกติกาของเว็บหรือเปล่าติ๊กตรงนี้นะครับหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จนะครับเราก็เข้าสู่ระบบนะครับเพื่อนๆเมื่อนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปยืนยันใน Gmail ก่อนนะครับจะมี Gmail จากทางเว็บนะครับส่งเข้ามาให้กับเรานะครับเพื่อให้เราคลิกเข้าไปในการยืนยันใน Gmail นั่นเองนะเพื่อนทางเว็บจะส่งเข้ามาที่ Gmail ของเรานะแล้วกดคลิกเข้าไปยืนยันนะครับแล้วก็มาเข้าสู่ระบบได้เลยใส่อีเมลใส่รหัสผ่านแล้วกด I agree นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะเพื่อนทีนี้เมื่อเราเข้าสู่ระบบหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับ ตรงเลขศูนย์ตรงนี้นะครับจะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดเลยจะยังไม่มีจำนวนเงินขึ้นมานะเพราะว่าผมยังไม่ได้เอา referral ตรงนี้นะครับไปทำนะครับเพื่อที่จะทำเงินหรือสร้างกำไรกับมันใน ยู อาร์ แอล ต่างๆที่ผมได้สร้างขึ้นนั่นเองอย่างที่ผมพูดมานะเพื่อนเพื่อนๆสามารถที่จะนำนะครับ ยู อาร์ แอล ของเราไปแปะไว้ในเว็บไซต์นะครับในเว็บบล็อกนะครับในสื่อต่างๆนะครับ ไลน์ Facebook นะครับ Twitter นะครับล้วนพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะนำสื่อพวกนี้นะครับเป็นตัวกระจายนะครับเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเรานะเพื่อนโอเคหลังจากนั้นนะเพื่อนเมื่อเพื่อนๆมีรายได้เข้ามาแล้วนะครับเรามาดูที่ withdraw นะเพื่อนว่าจะทำยังไงนะครับตรง withdraw ตรงนี้นะครับจะให้เราเพิ่มที่อยู่นะครับเป็น wallet ของเราให้เพื่อนๆเลือกไปที่ withdraw นะเพื่อนเมื่อเลือกที่ withdraw เสร็จแล้วให้เราเลือกที่อยู่กระเป๋า wallet ของเราถ้าเพื่อนๆยังไม่มีที่อยู่กระเป๋า wallet ก็ไปสมัครกระเป๋าก่อนนะครับหรือกระเป๋าคอยหรือกระเป๋าอะไรก็ได้นะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มบัญชีนะครับ wallet ของเราลงไปใช้ในการถอนเงินนั่นเองนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับมันจะมีนะครับขั้นตอนอยู่สองขั้นตอนให้เราเลือกว่าเราจะเลือกถอนแบบนะครับเหรียญดอลลาร์หรือจะเป็นนะครับบิตคอยน์นั่นเองนะเพื่อนเพื่อนๆก็เอาที่อยู่ wallet ของคริปโตเรื่องของบิตคอยน์นะครับที่เราได้มีกระเป๋าแล้วก็คัดลอก wallet ตรงนี้นะครับเป็นของเรามาวางใส่เข้าไปนะครับก็สมัครกระเป๋าคอยพร้อมกับยืนยันตัวตนนะครับคัดลอกที่อยู่ wallet ของเรามาใส่ตรงนี้นะครับเมื่อกรอกที่อยู่กระเป๋าสตางค์เสร็จแล้วนะครับกดที่เสนอไปนะครับเว็บนะครับก็จะทำการอัปเดตให้เราก็คืออัปเดตสำเร็จแล้วนะเพื่อนผมก็ได้ทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับกดไปดูที่ข้อมูลต่างๆส่วนอื่นๆบ้างให้เพื่อนๆเลือกดูเลยนะครับว่าในแต่ละข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆต้องการที่จะทำแบบไหนอย่าลืมเข้าไป setting หรือการตั้งค่าด้วยนะครับให้เรายืนยันตัวตนระบุที่อยู่ของเรานะครับอย่างชัดเจนนะครับใช้ในการถอนเงินนะครับผมมีนะครับเพื่อนๆคอร์สสอนเพื่อนๆในการลงทุนในการทำกำไรจริงๆนะครับเป็นคอร์ส สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับทำกำไรนะครับสามารถที่จะลงทุนได้สองระบบนะครับย้ำนะครับว่าสร้างกำไรจริงลงทุนจริงนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะสร้างกำไรเป็นทีละ step step ได้เลยและที่สำคัญนะครับสามารถที่จะลงทุนได้สองระบบนั่นเองนะครับและสามารถที่จะบริหารการจัดการความเสี่ยงได้ด้วยนะครับว่าเราต้องการความเสี่ยงไหมหรือไม่ต้องการเลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะอ่านข้อมูลได้นะครับหรือสามารถที่จะสั่งซื้อได้กับแอดมินในเพจ Facebook PITOJUNG ได้เลยนะครับเพื่อนๆก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ผมที่ช่องของ PITOJUNG ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารจากผม PITOJUNG นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย